เอาครับ บัดนี้สิมารีวิวแหนมกับอิหยังก่อนเนาะ บ่แม่น เพิ่นก็ว่าแหนมเนื้อกับแหนมหมูนะครับ ของฝากจากหนองบัวลำภูครับ บ้านกุดดู่เนาะ ว่าแหนมอิหยังมาเบิ่งครับ เพิ่นแพ็คมาใส่กล่องมาบักใหญ่เลย นี่ครับ นี่แพ็คกล่องอย่างดี เฮามาเปิดเบิ่งกันเลยดีกว่า กับจานใบหนึ่งเนาะ มา นี่ฮะ ก็คือมีแหนมหมูกับแหนมเนื้อ นี่ผมสั่งมาสองแบบเลยครับ แหนมหมูกับแหนมเนื้อ แหนมเนื้อกับแหนมหมู แหนมหมู แหนมเนื้อของยายลงนะครับ จากกุดดู่ โนนสัง บ้านกุดดู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งอำเภอข้างเคียงผมเอง ผมอยู่ศรีบุญเรืองเนาะ เอา เฮามาเบิ่ง แกะเบิ่งกันเลยเนาะ มันจะมี เพิ่นแพ็คมาอย่างดีเลยเด้ครับ เพิ่นซีลมาอย่างดีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าก้อนนะครับ ต่ออัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็ห้าคือกันแหนมหมู เอามาลองแหนมเนื้อเบิ่งจักก้อนเบิ่งเนาะ แกะกันเลยครับ สั่งมาวันจันทร์ มื้อนี้วันพุธฮอด โอ้ รวดเร็วอีหลีครับ เดี๋ยวใครสนใจจั่งว่ากันอีกทีเนาะ นี่ เอาวางไว้ไสดี วางใกล้ๆ นี่แหละเนาะ จึ๊บ นี่ครับ ฮัดยางอย่างดี มาดูกันว่าสิมีเนื้อหลายปานใด สิมีแต่ใบตองหรือบางเจ้า คือบางเจ้าปกติ เอา โอ้ เพิ่นฮัดมาอย่างแน่นเลยครับ อันนี้แหนมเนื้อก่อนเนาะ เนื้อก็คือเนื้อวัว นี่แกะสาม โอ้ย ขออภัยเด้อ นี่ครับ เปิดแล้วครับ นี่ มีใบตอง นี่ฮะ แหนมเนื้อครับ นี่กันเลย นี่กระเทียม อื้อหือ กำลังหอมเลยครับ มา มากินเบิ่งดู เอาเลยเนาะ เอาดิบๆ เลยเด้ เอาดิบๆ เลย บ่ทันได้ทอดได้ปิ้งหยังเลย ซิมแบบสดก่อน จริงๆ ถ้าผู้ใดบ่กินก็ มันเป็นวิถีเนาะ วิถีของคนกินดิบเนาะ นี่ครับ เนื้องามๆ เลย โอ้ น่ากิน อื้อหือ สุดยอดเลยมื้อนี้ลืมนึ่งข้าวเหนียวอีกแล้ว ก็สิได้กินเล่นนั่นแหละ สุดยอดครับพี่น้อง อันนี้แหนมเนื้อนะ นี่ครับ ฉีกเลยกับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ได้ เข้าไปเข้ามาลองหมูเบิ่งแบบ บักพริกหน่วยกระเทียมงัดเข้าไป อันนี้ของหมูจ้ะ แหนมหมูยายลงบ้านกุดดู กะฮัดดีคือกันนะครับ สามอันเลยมาแกะเบิ่งคือกัน ย่างกับปิวได้บัด ถือว่าแบบใบตองบ่หลายครับผมมีแต่เนื้อล้วนๆ โอ้ยอดเยี่ยมเลยเอาเลยทีเดียวมากครับ มาลองเบิ่งกันครับพี่น้อง 1 2 3 4 5สังเกตว่าเดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังเนาะนี่ครับของหมูครับ นี่เลยเนื้อหมูกับแบบ ยั่วๆกันเลยจ้า เนื้อหมูสี ชมพูขาวๆชิมเบิ่ง มีหนังแซมมาก โอ้แหนมหมูกับคักคือกันครับ นี่อ่ะ นี่ครับแหนมหมู อันนี้หนังมันเนาะ สุดยอด confirm เป็นของฝากอย่างดีเลย เอาหักหมูไว้ครับเนี่ยเนื้อตัว คนมักเนื้อ นี่ครับ แหนมเนื้อ จนหยุดบ่ได้นะกินเร็วครับ แหนมเนื้อยายลง บ้านกุดดู โนนสัง หนองบัวลำภูครับ เอาหาเหมือนดีกว่า เดี๋ยวห่ออื่นต้องกินกับข้าวแล้วครับแล้ว เดี๋ยวแม่สีดา กินได้ดอก แซ่บไปเลยเลย อัดตู้เย็นไว้ขันแซ่บมันสิสมกว่านี้ มันกำลังเปรี้ยวพอดีเลยกินกับข้าว ทั้งหมูทั้งเนื้อ พี่น้องเลย เอา confirm ไว้ทำเนี่ย ลืมบอกราคาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแพ็คละ100ครับ มีอยู่จำนวนห้าก้อนต่อแพ็คเนาะ เพิ่นซีลมาอย่างดีเลย ส่งถึงชลบุรีสั่งจาก บ้านกุดดูโนนสังหมดละ ใช้เวลา2มื้อฮอดครับโอ้สุดยอดจริงๆมันสิฮอดมื้อ หรือ2มื้อแต่นี่เป็น3อาจจะมีตกค้างหลังจากการเช็คขนส่งเนาะแต่ก็ถือว่าก็ได้กินพอดี สั่งเพิ่นได้ เอาโอเค ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ